สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube นะครับสิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ มื้อนี้พาเพื่อน เอฟ ซี นะครับตื่นดึกลุกเช้านะครับ มาเก็บเห็ดฟางนำกันนะครับซึ่ง เป็นเห็ดฟางที่เพาะจากเปลือกมันสำปะหลังนะครับโดย เพาะจาก วิธีการแบบ เหยียบบล็อกนะครับคือเหยียบแปลงนะครับ นี่ครับอย่างเพื่อน เอฟ ซี เห็นนะครับ เรามาเบิ่งเห็ดนะครับรุ่น รุ่นสามนะครับที่ผ่านการให้น้ำมานะครับ คลิปที่ผ่านๆมานะครับแล้วก็ว่ากากมันเย็นแล้ว เขาจะออกตรง กลางแปลงจริงบ่นะครับ เอฟ ซี หลายคนก็สอบถามมานะครับว่า วิธีการให้น้ำนะครับ เฮาให้แบบใดนะครับให้อากาศแบบใดนะครับผ่านไปนะครับนี่ก็ เป็นเห็ดรุ่นสามนะครับ บางคนถ้าถอดใจก็คือปล่อยถิ่มอย่างที่ผมได้ เฮ็ดคลิปที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ากากมันเฮาเมื่อมันเย็นลงมันจะออกช่วง ระหว่างแปลงนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเป็นหยัง เชื้อคือบ่เดินนะครับบ่เดินระหว่างแปลงนะครับ ก็เพราะว่าความร้อนนะครับผมก็ได้แนะนำไปให้ขยาย ก้อนนะครับ ก้อนกากมันให้ห่างออกประมาณศอกหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องเบิ่งนะครับว่าอากาศเฮามันเย็นแห้งบ่นะครับ สำหรับ ที่ผมเฮ็ดคลิปหรือว่าถ่ายทำอยู่นี่อยู่ที่ตำบลถลุงเหล็กนะครับ อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีอากาศก็เย็นนะครับ เย็นลงมาบางมื้อก็ถึงกับสิบสี่องศานะครับครับ แต่ก็หนาวแต่ว่า เห็ดก็ออกเพราะว่าเฮา มันลักษณะก็คือ อากาศมันได้เฮาคุมแปลงได้ดีคุมแปลง โดยใส่พลาสติก นะครับ แล้วก็การออกกลางกลางแปลงของเขาเนี่ยเริ่มออกนะครับแต่นี่มื้อวานนี่ผมบ่ได้มานะครับ พอได้มาเบิ่ง จะออกบานแน่นะครับบานแน่แต่ว่า บานเฮาก็มักแบบนี้ครับแต่จริงๆโดยรวมการเก็บก็เก็บประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิป ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการให้น้ำนะครับ สำหรับการให้น้ำนะครับเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ถ้าเฮ็ดเฮาดอกใหญ่แบบนี้เฮาสามารถที่จะโปรย โดยบ่รดน้ำก็ได้ครับแบบผ่านๆไปถ้ามันแห้งนะครับถ้าบ่แห้งบ่เป็นหยัง ยกเว้นว่าเฮ็ดเฮาจับเม็ดนะครับเฮาจับเม็ด อ่าอย่าไปอย่าไป อ่าหดเขาครับเขาเขาจะเปื่อยนะครับเดี๋ยว คล้ายๆว่าเดี๋ยวเพื่อน เอฟ ซี เบิ่งบางคน ยังสงสัยอยู่ นะครับถ้าจับเม็ดขาวๆแบบนี้ครับ อย่าพึ่งให้เขาครับผมถ้ามันบ่แห้งอย่าไปแตะ ยกเว้นนะครับ เมื่อมันทอหัวไม่ขีดซ้ำนี่ระยะห่างแบบนี้ครับเฮาผ่านๆได้นะครับ ระดับนี้ก็ให้ได้ครับถ้ามันแห้งนะถ้าบ่แห้งบ่เป็นหยัง นี่ก็คือ หลักการนะครับหลักการ ครับผม ครับยังใหญ่ได้อีกครับ ดอกนี้ก็เก็บได้แต่ว่าพวกนี้ยังใหญ่ได้อีก นี่คือเห็ดหน้าหนาว การเพาะแบบ จากกากมันนะครับนี่ครับจับเม็ดหลายครับจับเม็ดหลายเพราะอากาศมันได้ ลักษณะแบบนี้ครับอย่าเพิ่งให้น้ำครับอย่าเพิ่งให้น้ำ ถ้ามันแห้งอีหลีจำเป็น ก็ให้หดก่อนมันนะครับตรงก่อนมันครับหดหลังก่อนมันมัน มันจะบ่ได้กระทบกับดอกเห็ดเฮานะครับ ตัวนี้เป็นเห็ด ชุดสามนะครับอยากให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่ง ว่าในร่องแปลงเฮาที่ว่ามันออกจริงบ่นะครับบางคนอาจจะว่า ของผมคือบ่มีเชื้อเดินครับ การมีเชื้อเดินนี่เท่าที่ผม เฮ็ดเฮ็ดมานะครับ กากมันสำปะหลังเปลือกมันนี่ ความร้อนเขานี่มันยังระอุอยู่การเดินจะช้าแน่ครับ แม้กระทั่งการเทราดนะครับถ้าต้องยืด ยืดเวลาออกไปจักนิดนึงนะครับ ยืดออกออกไปจาก การเฮ็ดโดยฟางการเฮ็ดฟางในวันที่แปดที่เก้านี่ ผมเฮ็ดเฮ็ดฟางในตะกร้านี่จะสามารถออกดอก สามารถให้ผลผลิตได้นะครับ ก็อยู่ที่ความร้อนและอากาศนะ นี่ครับ ยังสิเก็บได้นะครับ พาเพื่อน เอฟ ซี มาเบิ่งเฮ็ดรุ่นสามแล้วก็เก็บเฮ็ดนำกันนะครับ แต่สำหรับที่ ทะลุงเหล็กที่บ้านเพิ่นก็จะชอบดอกที่ ออกหัวแหลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ออกจาก บาน แบบนี้ครับเพิ่นจะไป คล้ายๆว่า ไปซุปนะครับ บางคนกับการเฮ็ดตลาดแตกต่างนะครับถ้าเป็น ขายให้แม่ค้านะครับก็ต้องเป็น ที่หัวบ่แหลมนะครับ หัวบ่แหลมให้เปิด เอฟ ซี เบิ่งจังซี่ครับขายให้แม่ค้า แม่ค้าในตลาดเฮาเพิ่นจะชอบแบบนี้ครับพอดีตัวนี้ครับ สำหรับการเก็บ ครับ ครับพอดีเลย แต่ถ้าหัวแหลมบางคนก็ เอาไปไว้มันจะบานแต่สำหรับเห็ดนี่เก็บไว้นะ ได้ดนอยู่ครับเพราะว่าเซตนี่ผมบ่ได้ บ่ได้ใส่ยูเรีย บ่ได้ใส่ยูเรียหลายหรอกครับจะเน้นไปทางขี้งัวนะครับขี้งัวนี่มันจะเฮ็ดให้ดอกแก่งแล้วก็ฮอร์โมนไข่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ครับผม ครับ รุ่นสามนะครับเดี๋ยว อันนี้เรามาเก็บนำกันครับผม เฮ็ดรุ่นสาม ยังออกข้างแปลง ข้างแปลงกลางแปลงกับกำลังครับกำลังจอเต็มเบิดนะ นี่ครับ เก็บมาเลยนะครับ ดอกขาวก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับแต่ส่วนมากจะเป็นดอกสีดำนะครับเพราะว่า ผมเปิดให้อากาศนะครับเพราะว่า หน้าหนาวก็จริงนะครับเราก็ต้องให้อากาศ แล้วก็ผมก็รดน้ำเสริมครับเพราะลมมันแห้งหลาย ครับมันก็เลยเฮ็ดให้ อ่า ออกสีดำนะครับออกสีดำถึงจะเป็นพลาสติกสีดำแต่เราให้อากาศเนี่ย อีกอย่างเขาจะปรับตามสภาพของฟางครับ ฟางกับวัสดุเพาะเฮามันสีดำแล้ว มันจะพรางแสงไปตามนี้แล้วก็มันได้รับอากาศโดนลมครับผม จับเม็ดกับ จอจะออกนี่พวกนี้เฮาเก็บบ่ทันได้เฮาเก็บเลือกเก็บเฉพาะหัวแหลม หัวแหลมจังซี่นะครับ ครับพาเพื่อน เอฟ ซี มาเบิ่ง เฮ็ดรุ่นสามครับรุ่นสาม ถือว่า ยังให้ผลผลิต ได้ต่อเนื่องอยู่ครับ สำหรับเพื่อน เอฟ ซี หรือว่าเกษตรกรนะครับที่ มีใจฮักทางการเกษตรนะครับที่มองหาว่าเราจะ เฮ็ดอาชีพใดนะครับ ช่วงระยะสั้นนะครับ อ่า โควิดเนี่ยนะครับก็ลอง ศึกษาแล้วก็ เรียนรู้นะครับ จากช่อง YouTube ผมแล้วก็นำไปต่อยอดนะครับ ก็ถือว่า เฮ็ดให้เกิดรายได้นะครับ ในช่วงที่เรากำลังวิกฤตนะครับ ซอยได้พอสมควรนะครับอาจจะเป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะ พัฒนาต่อยอดผมจะไปเฮ็ดโรงเรือนนะครับจะไปเพาะในโรงเรือนนะครับ จะสะดวกในการเก็บกว่านี้นะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ จังไดก็ฝากไปด้วยครับ มื้อนี้มาอัปเดตนะครับมาเบิ่งว่าเฮ็ดรุ่นสามนะครับเฮ็ดรุ่นสามนี่เราสามารถ ยังให้ผลผลิตได้อีกนะครับ บางคนอย่าถอดใจนะครับอย่าถอดใจ อ่านี่ครับยังจับเม็ดอีกครับจับเม็ด เดี๋ยวเก็บเห็ดนำกันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ